มาตากดุมพะกัมมะมาตาแม่มารดาผู้หญิงเรียกความนับถือกัน คนที่มีอายุที่ส่งเสริมสนับสนุนให้การเคารพซึ่งกันและกันถือว่าเป็นมาตา กระดุมพระเงินเก็บเช็คดับบัตรเครดิตการสะสมทรัพย์ธุรกิจการเงินเอกสารทางด้านการเงินบัตรเครดิตต่างๆกัมมะหน้าที่การงานการกระทำของเจ้าชะตาดวงเดิมใครก็ตามมีดาวอยู่ ในมาตากระดุมพระ กัมมะ ทำให้เจ้าชะตานั้นมีความคล่องตัวเกี่ยวกับด้านการเงินแต่ความคล่องตัวที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องกระทำงานด้วยเจ้าชะตาเอง เจ้าชะตาต้องลงมือลงแรงทำงานด้วยตัวเองทั้งสิ้นเพราะกรรมะเป็นของเจ้าชะตาเป็นภพดีต้องทำเองกระดุมพระเป็นเงินเก็บดีต้องกะ สะสมเองเก็บเอง มาตาผู้ใหญ่จะส่งเสริมได้ต่อเมื่อคุณมีความสามารถทำให้มีความโดดเด่นดี นะครับ กรรมะกระดุมพระต้องทำเองลงมือทำเองทำให้มีความชัดเจนเป็นรูปธรรมนามธรรมมาตาคือผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนได้ต่อเมื่อเจ้าชะตามีผลงานถ้ากำลังพระเคราะห์ดีผลงานก็ดีก็จะโดดเด่นส่งเสริมเจ้าชะตามีความสุขมีความมั่นคงได้ ถ้ากำลังพระเคราะห์ไม่ดี จะส่งเสริมได้ก็ค่อนข้างช้าได้มาก็ไม่ได้ดั่งใจแต่ยังไงก็สำเร็จอาจจะล่าช้าเท่านั้นเอง